คีย์หลักคือเซราฟี่โกเลมแล้วก็ตัวตีแขนครับส่วนเมตันดากอนกับชิโดคุณสามารถปรับ ใช้ตัวที่คุณมีอะไรก็ได้แต่ใครไม่มีเซราฟี่คุณก็เอาฟอร่าหรือตัวอะไรที่มี heal อัพท่าให้มันแรงๆหน่อย เพื่อเอาไว้เก็บสกายซ้ายกับขวาครับตอนนี้คือผมแบ่งโซนคือแบ่งเก็บตัวขวาก่อนแล้วค่อยเก็บตัวซ้าย ตีแขนขึ้นมาแล้วเพิ่ม defense ให้โกเลมโกเลมมาคุ้มครองตีแขนข้างล่าง นี่คือสูตรที่จะป้องกันไม่ให้ตัวหลักเราตายครับ เซราฟี่มาอยู่ใต้โกเลม แล้วก็จบ turn ไป เนื่องจากตอนนี้โกเลมได้เพิ่ม defense จากสี่แขน แล้วก็เซราฟี่ก็จะ โกเลมก็จะหนามาก turn สอง สองตัวที่อัดสกายก็จะได้รีบ เก็บช่วยกันเก็บก่อน ผมเก็บขวาก่อน อัดสองตัวมันยังไม่ตายหรอกครับ เราก็ต้องรอซ้ำอีก turn หนึ่งเมื่อกี้มันฟุกพระจุติเมตันเล็ก โกเลม ผู้ปกป้องเพื่อนๆ ตีแขน turn นี้ไม่ต้องทำอะไรโกเลมปกป้องเพื่อนทุก turn ไปครับ เราจะดึงเกมนี้ไป ช่วงหนึ่งเลย ไม่ต้องห่วง โกเลมจอมถึกของเรา ผมเก็บโกเลมเป็น บี เจ็ด เลยครับเชียร์เลยครับคุณลง Battle Road เลเวลคุณเต็มไม่ยากหรอกครับ เก็บตัวขวาให้ตาย แล้วก็คราวนี้ก็ไปเก็บตัวซ้าย ทีนี้ สี่แขนพอผ่านไปสักสอง turn ต้องคอยเพิ่ม defense ให้โกเลมไว้เพื่อให้มันถึก ทุกสอง turn ส่วนเซราฟี่พอเห็นโกเลมเกือบจะเหลือครึ่งก็ฮิว สิ่งที่คุณจะทำไม่ได้ตามคลิปคือบางครั้งครับไอโอบอสโอโรจิอ่ะมันหมุนตัวแล้วมัน critical พันกว่าโกเลมตายเงี้ยอ่ะก็ต้องรีใหม่ แต่ถ้าคุณไม่โดน มันก็จะเป็นไปตามคลิปแบบนี้เลย อ้อม turn ที่แล้วเพิ่มพลังป้องกันแล้ว turn นี้ก็ไม่ต้องทำอะไรตีแขนโกเลมหน้าที่เดียวเลย คุ้มครองทุก turn พอเก็บสกายดราก้อนหมดเซราฟี่จะลงมาช่องหนึ่ง ถามว่าทำงี้เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวพอ turn สิบอ่ะ บอสมันจะพ่นไฟแบบแรง แบบแรงครับ ถ้าเรายังอยู่ติดโกเลม มันจะโดนด้วย โกเลมจะรับเยอะ แต่ถ้าเราลงมาอยู่แบบเซราฟี่จะไม่โดน ส่วนอันนี้ชิโดมาใครชิโดที่พลังลดมาอยู่นี้รอ เพื่อบาง turn ที่โกเลมจะพลังจะหมดหรือเหลือเกือบเกือบครึ่ง เราใช้เซราฟี่ heal มันจะได้รับผลไปด้วย แต่ถ้าใครไม่มีเซราฟี่คุณก็ใช้ฟอร่า heal ตัวเดียวโกเลมเอาจริงๆไอ้ตัวอัดสองตัวเมตัลดราก้อนกับชิโดเนี่ยอัดเสร็จคุณหนีลงล่างเลยทั้งคู่ หน้าที่มันแค่นั้นนะครับ ขอบคุณที่ช่วยเก็บสกาย จริงสมมุติอ่ะผมเอาลงมาเลยแล้วกัน ผมสมมุติให้เลยว่า สมมุติอ่ะเราเป็นคุณไม่มีเซราฟี่อ่ะคุณมีฮิวตัวเดียวอ่ะคุณก็ฮิวหน้าที่เดียวคุณฮิวให้โกเลมไปเรื่อยโกเลมเนี่ยผมใส่อาวุธที่เพิ่ม เอ็ม พี เยอะๆมา เพราะว่าเวลาเราใช้ของอื่นติดอ่ะ เอ็ม พี โกเลมมันจะหมดไว ผมก็เลย ก็เลยใส่เพิ่ม เอ็ม พี มา รวมถึงไอ้ตัวสี่แขน ผมก็ใส่อาวุธที่เพิ่ม เอ็ม พี เหมือนกัน เพราะหมดไว เราจะเลี้ยงรูปแบบนี้ไปจนถึง turn ที่เก้าครับ พอ turn ที่เก้าเราจะมีการทำอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกับการแบบนี้ เหมือนเราจะเลี้ยงตอนนี้เราจะไม่อัดมันเลย จนถึง turn เก้าเราจะเริ่มทำตามสูตรนี่แปดละ turn หนึ่ง turn แปดปุ๊บเซราฟี่เพิ่มพลังป้องกันอดทนไว้ เอาละ เดี๋ยวเราถึง turn เก้าซึ่งจะเป็นเราจะไม่ทำเหมือนตอนนี้ละ นี่คือรูปแบบในการพิชิตด่านนี้ครับ นี่ก็ฮิวกับโกเลมไปเนี่ยขออย่างเดียวโอโรจิอย่ามาหมุนตัวแล้ว critical พันกว่าโกเลมตายแค่นั้นเอง ถ้าไม่โดนคิคุณจะเลี้ยงได้แบบผมในคลิปนี้เป๊ะๆเลยแต่ turn ที่เก้าสิ่งที่คุณต้องจำคือตัวตีแขนต้องใช้ท่าฟันตีดีและลุ้นให้ติดพิษครับ นี่ติดแต่ติดเนี่ย คุณอย่าเพิ่งดีใจการติดมีติดอยู่สองประเภทติดระดับหนึ่งกับติดระดับสองถ้าคุณติดระดับหนึ่งมันจะลดแค่แบบแปดเก้าร้อยแต่ถ้าติดระดับสองแบบบางครั้งลดทีละสองพันกว่าเลยครับเราก็ต้องมาลุ้นถามว่าจะรู้ได้ไง ก็ต้องดูจากการที่มันอัดใน turn สิบครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันอัดปุ๊บเราจะรู้เลย เนี่ยเดี๋ยวพอมันอัดเราจะรู้ว่ามันจะว่ามันติดพิษระดับไหนขั้นหนึ่งหรือขั้นสอง เนี่ยสองพันสองอันนี้ติดระดับสองถ้าติดระดับสองแบบนี้ คุณสบายละ แค่กันให้อยู่เดี๋ยวมันตายเองด้วยพิษถ้ามันโดนจากพิษตัวมันเองเนี่ยมันจะไม่เรียกศัตรูไอ้นกเพลิงสองตัวมาแต่ถ้าเราไปอัดมัน มันจะเรียกมา แต่ keyword อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่ามันเกิดเป็นติดพิษระดับหนึ่งควรทำไง คำแนะนำผมคือพอเนี่ยตอนนี้มัน turn สิบถ้ามันติดระดับหนึ่งโดนแค่แปดเก้าร้อย turn เนี้ยให้คุณเอาชิโดไปพ่นพิษท่าที่สามใส่โอโรจิ แล้วก็ใช้สี่แขนฟันสี่ทีลุ้นติดพิษอีกรอบหนึ่ง ให้มันติดอีกรอบหนึ่งถ้ามันถ้ามันเคยโดนระดับหนึ่งแล้วมันโดนติดพิษอีกรอบหนึ่งมันจะกลายเป็นพิษระดับสองลดทีละสองพันกว่าเลยอ่าขอให้โชคดี ตอนนี้ ถ้าใครไม่ได้อย่างนี้ก็ แบบนี้ดูคลิปตอนนี้คุณก็คำแนะนำคือรีแต่ถ้าเกิดติดพิษระดับสองลดสองพันกว่าเนี่ยหน้าที่ตีแขนมีอย่างเดียวแล้วเพิ่ม defense ให้ golem ทุก turn และ golem ปกป้อง ตีแขนทุก turn พอพี่จะหมดเราก็มีถัง E เซราฟี่หรือฟอร่า คอยเติมให้ golem แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องอัดมันให้มันตายด้วยตัวมันเองครับให้มันติดพิษ แต่คุณจัดทีมเนี่ยคุณต้องไอ้ตัวสี่แขน ถือถืออาวุธเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลามันเป็น lead อ่ะมันมี มันทำให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดพิษ ง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวต้องเอามันเป็น leader อันดับหนึ่ง อย่าเผลอกดป้องกันลืมป้องกันนะครับถ้าลืมทีตายยกกลุ่มเลยนะเนี่ย เนี่ยพอขึ้นตอนใหม่อ้าว golem พลังลดละโอเค ก็ก็ฮิวไป เทคนิคนี้ใช้ได้ทั้งหกเจ็ดแปดเก้าได้เลยครับอยู่ที่ว่า คุณปั้น เป็น S สูงสูงไหม S หก S เจ็ด ยิ่งเลเวลสูง เอช พี คุณก็จะเยอะมันก็จะสู้ง่ายขึ้นแต่ว่า ต้องบอกว่าเกมนี้ โคตรงก ลูกแก้วมังกรลุงที่จะอัพ rank S ขึ้น เอส ห้า เอส หก นี่หายากมาก ยกเว้นคุณจะเป็นสายเปย์ไปซื้อครับแต่ทุกกิจกรรมมันจะมีให้อยู่แล้วอันนึงสองอันแล้วแต่ความใจดีของเกม ว่าจะออกมาให้กิจกรรมนี้มีของให้แลกกี่อันนะครับ โกเลมก็หน้าที่นี้ไปครับ ตั้งแต่ turn สิบขึ้นมาเนี่ย เซราฟี่ต้อง เซราฟี่หรือฟอร่าก็ต้อง heal ให้ golem ทุก turn เพราะมันจะอัดแรงกว่าปกติตั้งแต่ขึ้น turn สิบมา เนี่ยต้อง heal ทุก turn ไว้เลย มันจะพ่นไฟแรงทีหนึ่งแล้วก็มาหมุนแรงทีหนึ่ง แต่ดีว่าเราบริหารได้ไหม ไม่ต้องทำอะไรครับ จริงๆตอนนี้ไปอัดก็ได้แต่เราอยากดูมันติดพิษตายครับ มันเหลือหนึ่งจริงผมฟันอะมันตายแล้วล่ะ แต่ผมอยากให้ดูว่าการปล่อยให้มันติดพิษโดยที่เราไม่ต้องไปตีเลย มันสุดๆแค่ไหน ดูดูบอสนะครับ เหลือหนึ่งครับ อ้าวพิษหมดพอดี แหมผมก็กะจะให้ดูแบบมันติดพิษติดพิษก็ติดอยู่ห้า turn โอเคก็ไม่เป็นไรครับเหลือหนึ่งอะครับ ซ้ำไปดีครับ อืม ถ้าคุณมาถึงโอโรจิระดับ ชั้นแปดชั้นเก้า ชั้นสิบสามชั้นนี้คุณจะมีโอกาส drop ดาบไฟ เป็น item rare item เลย แล้วแต่ดวงในการ drop เนี่ยส่วนใหญ่มันจะ drop แบบนี้แต่ถ้าคุณโคตรฟลุกได้ดาบนี่ถือว่าคุณ ใช้ดวงกาชาหมดแล้วครับเพราะมันออกยากมาก ไงก็ ถ้าเป็นประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามไว้คุณจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆเทคนิคการเล่นการผ่านด่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ